บทที่ 3 เที่ยวเล่น หยางเจี๋ยมองมือผอมแห้งของตนเองแล้วส่ายหน้า เห็นทีว่าเขาต้องบำรุงและทำร่างกายนี้ให้แข็งแรงกว่านี้หน่อย ความฝันที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในชาตินี้ของเขาจึงจะเป็นจริงได้ ฉีเย่ใช้สองมือเท้าแก้มซาลาเปาของตนเอง สีหน้าไร้เดียงสายิ่งก่อนจะเอ่ยว่า พี่เจี๋ยท่านคิดถึงท่านแม่หรือไม่ ทำไมหรือคุณหนูคิดถึงแม่หรือ คิดถึงแต่ท่านแม่มาเข้มงวด พอเจอก็ชอบให้เรียนหนังสือ แม้ข้าจะคิดถึงก็ไม่อยากคิดถึงเท่าใด หยางเจี๋ยคิดว่าเด็กคนนี้ช่างประหลาด คิดถึงแม่แต่ไม่อยากเจอ แม่ของหนูน้อยต้องเข้มงวดขนาดไหนกันนะ ได้ยินว่าเป็นหญิงคณิกาที่งดงามคนหนึ่ง ทำไมจึงต้องเข้มงวดกับเด็กน้อยนัก ไม่ได้เจอแม่นานแล้วหรือ นานแล้ว ปกติท่านแม่จะอยู่วัด นานๆจะกลับมาจวน ข้าไม่ค่อยได้พบ แต่พบคาใดก็ชอบหาครูมาเพิ่มให้ข้า แม้อยากพบ ข้าก็ไม่อยากพบ หยางเจี๋ยยิ้มออกมา แม่หนูน้อยคงพูดจาวกวนตามประสาเด็ก ขณะที่เขากำลังหาทางไล่ให้กลับเข้าเรือน แม่นมคนดีของแม่หนูน้อยก็กระแอมขึ้น คุณหนูอีกไม่นานนายท่านจะกลับแล้วเจ้าค่ะ คุณหนูเล่นต่อไม่ได้แล้ว ฉีเย่กรอกตาหนึ่งรอบก่อนจะเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงไม่ค่อยเต็มใจเท่าใด ข้าต้องไปแล้ว สัญญาที่ท่านจะพาข้าไปดูไข่นกริมน้ำ ข้าไม่ลืม ท่านต้องรีบหายนะ คุณหนูไปได้แล้วเจ้าค่ะ รู้แล้วหน้านม ข้าไปแล้วนะพี่เจี๋ย พรุ่งนี้มาไม่ได้ท่านพ่ออยู่ข้าต้องเรียนหนังสือทั้งวัน หยางเจี๋ยพยักหน้านึกสงสารเด็กน้อยในใจ เหตุใดเด็กตัวเล็กต้องเรียนหนักขนาดนี้ ลูกขุนนางในสมัยนี้เป็นแบบนี้ทุกคนหรือ เธอยังเป็นเพียงซาลาเปาก้อนเล็กอายุ8 ขวบเท่านั้น ที่พ่อของเธอให้เรียนก็เพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองเท่านั้น ถ้าเป็นผู้หญิงฐานะต่ำต้อย นอกจากแต่งกับคนดีๆแล้ว ย่อมไม่มีทางทำมาหากินด้วยตัวเองได้ หยางเจี๋ยหยิบขวดกระเบื้องที่ด้านในใส่บ๊วยดองไว้จนเต็มขึ้นมาดู เขาหยิบบ๊วยดองขึ้นมาชิม รสชาติไม่เลว แม่หนูนี่ช่างใส่ใจ หยางเจี๋ยจริงๆเห็นว่าหยางเจี๋ยคงเป็นเพื่อนเล่นเพียงคนเดียวของเธออย่างที่พูดไว้ รสชาติบ๊วยดองทำหยางเจี๋ยรู้สึกสดชื่นขึ้นมาได้เป็นอย่างมาก เจ้าของบ๊วยดองขวดนี้ แม้จะเป็นเพียงเด็กตัวเล็ก แต่ไม่น่าเชื่อว่าจะทำให้เขารู้สึกดี จนคิดว่าความจริงการใช้ชีวิตในชาตินี้ไปวันๆแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน หลังจากอาการของเขาดีแล้ว หยางเจี๋ยจึงถูกท่านตาสัวผู้ดูแลคอกม้าพากลับมาทำงาน โชคดีที่หยางเจี๋ยในชาติก่อนมีความคุ้นเคยกับม้าไม่น้อย หลังจากอาการของเขาดีขึ้น หยางเจี๋ยจึงถูกท่านตาสัวผู้ดูแลคอกม้าพากลับมาทำงาน โชคดีที่หยางเจี๋ยในชาติก่อนมีความคุ้นเคยกับม้าไม่น้อย เรื่องการดูแลม้าพวกนี้จึงไม่ใช่เรื่องยาก เขามีทักษะที่ดีแม้ในตอนนี้จะเป็นเพียงเด็กน้อย แต่หยางเจี๋ยคล่องแคล่ว ความทรงจำของเขายังเต็มเปี่ยม ท่านตาสัวผู้ดูแลถึงกับอ้าปากค้างยกย่องเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญ ตอนเจ้าอยู่ที่จวนเคยฝึกมาก่อนหรือ เหตุใดก่อนเจ้าป่วยจึงได้ท่าทางปวกเปียกจนข้าหนักใจ พอหายแล้วเหตุใดจึงได้เปลี่ยนเป็นคนละคนแบบนี้ ข้าได้ฝึกมาบ้างแต่ก่อนอาจเจ็บป่วยบ่อย แต่ตอนนี้ข้าจะไม่ยอมเจ็บป่วยอีกแล้ว ท่านตาวางใจได้ หยางเจี๋ยปกติไม่ค่อยพูดมาก เขาพูดเท่านี้กับท่านตาสัว หลังจากนั้นก็ไม่พูดคุยกับใครอีก หยางเจี๋ยเป็นเพียงเด็กคนเดียวที่อายุน้อยที่สุด นอกนั้นแต่ละคนล้วนมีอายุ20กว่าปี แต่งงานออกเรือนกับบ่าวไพร่ในจวนกันหมดแล้ว หยางเจี๋ยรู้สึกเจ็บที่นิ้ว เห็นเป็นรอยแผลเต็มไปหมด คิดว่าเด็กคนนี้แต่ก่อนคงใช้ชีวิตสุขสบายมาก เมื่อหยิบจับอะไรก็ดูจะระคายผิวไปหมด แต่ตอนนี้ชีวิตเปลี่ยนไปแล้ว หยางเจี๋ยจึงคิดใช้ร่างกายนี้ให้คุ้ม เด็กคนนั้นวิญญาณคงไปสู่ที่สงบแล้ว ในเมื่อสวรรค์สับเปลี่ยนวิญญาณให้เขามาอยู่ในร่างกายนี้ เขาจึงต้องดูแลหยางเจี๋ยให้ดี หลังจากนั้นหลายวัน หยางเจี๋ยที่สำรวจพื้นที่ในจวนโดยรอบ อีกทั้งยังศึกษาการใช้ชีวิตของคนยุคนี้จนเข้าใจ ก็ทำได้ตามสัญญาที่ให้กับซาลาเปาก้อนกลมก้อนนี้ พี่เจี๋ยทำไมต้องเอาใบไม้มาปักที่หัวด้วย ฉีเย่มองหยางเจี๋ยแล้วหัวเราะออกมา เด็กผู้ชายตัวผอมที่อยู่ต่อหน้านางในยามนี้ ใบหน้าดำเป็นถ่าน ใส่อาภรณ์สีเขียวเหมือนใบไม้ ไม่พอยังมีใบหญ้าเต็มร่างไปหมด แต่ตอนนี้เขากำลังตกแต่งตัวของนางด้วยใบไม้เหล่านั้น เขาเรียกการพรางตัว วันนี้ถึงได้ให้คุณหนูใส่เสื้อผ้าสีเขียวเข้ม พวกนกจะได้คิดว่าเราเป็นต้นไม้ ไม่ตกใจบินหนีไป อ๋อ แล้วต้องทาหน้าเป็นขีดสีดำๆด้วยเหรอ ใช่ทาด้วยทำตัวให้เข้มกับธรรมชาติที่สุด จะได้เห็นนกชัดๆ แล้วธรรมชาติคือสิ่งใดหรือ ก็พวกสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา หลังจากนั้นหยางเจี๋ยก็สาธยายสิ่งที่เรียกว่าธรรมชาติให้เด็กช่างจ้อฟัง เด็กน้อยพยักหน้าเข้าใจ นางเป็นเด็กฉลาด หยางเจี๋ยชอบนางที่เข้าใจอะไรง่าย ฉีเย่จึงไม่ใช่เด็กน่าเบื่อสำหรับเขานัก ข้าเข้าใจแล้ว ข้าจะคลานตามพี่ไปติดๆเลย ดีมาก ต่อไปนี้พี่คือหัวหน้าหน่วย คุณหนูคือลูกน้อง เราจะสั่งการกันด้วยสัญญาณมือไม่ให้มีเสียง ไม่เช่นนั้นนกจะบินหนี จะอดเห็นแม่นกกำลังป้อนอาหารลูก คุณหนูเข้าใจใช่ไหม เข้าใจแล้ว สมุนตัวน้อยฟังความหัวหน้าอย่างดี ไม่ว่าหยางเจี๋ยจะสอนให้ทำอะไร ฉีเย่ก็ตั้งอกตั้งใจทำตามอย่างตื่นเต้น จวบจนเขาพานางไปถึงริมบึง มีต้นหญ้าขึ้นสูงบริเวณนี้ แม้จะเต็มไปด้วยต้นหญ้า แต่น้ำไม่ได้ท่วมขัง หยางเจี๋ยมาสำรวจไว้ก่อนแล้ว เขาพบรังนกหลายรัง และพบว่ามีนกผึ้งฟักไข่อยู่มาก เขาจึงคิดพาเด็กน้อยมาดู หยางเจี๋ยสั่งให้คุณหนูหมอบลงแล้วค่อยๆคลานตามเขามาอย่างช้าๆ สมุนตัวน้อยทำตามอย่างคล่องแคล่ว เสื้อผ้าของเด็กน้อยทั้งคู่เป็นสีเขียว หยางเจี๋ยพรางกายให้ฉีเย่จนกลมกลืนกับใบไม้ใบหญ้า เด็กน้อยคลานตามกันมาอย่างเงียบเชียบ จนกระทั่งพบรังนก หยางเจี๋ยส่งสัญญาณมือให้ฉีเย่หยุด แล้วชี้ไปที่รังนก ฉีเย่ดีใจเป็นอย่างยิ่ง นางเห็นนกน้อยที่กำลังชูคอรับอาหารจากปากแม่นกอย่างชัดเจน สิ่งนี้เหนือความคาดหมายของเด็กน้อยที่คิดไว้ ฉีเย่จึงร้องออกมาอย่างดีใจ พี่เจี๋ยท่านดู เห็นนกแล้วมันน่ารักมากๆ อย่าเสียงดังไม่งั้นนกจะหนีไป เด็กน้อยพยักหน้าเงียบเสียงได้สักพัก จนกระทั่งนางเห็นไข่นก และนกที่กำลังชูคอรอให้แม่นกป้อนอาหารอีกเป็นจำนวนมาก เห็นใกล้ชิดเช่นนี้มิเหลือที่เด็กน้อยเช่นฉีเย่จะทนได้ พี่เจี๋ยท่านดูเยอะแยะไปหมดเลย ข้าอยากป้อนอาหารให้ลูกนกบ้าง นั่นพี่เจี๋ยตรงนั้นก็มี ตรงนี้ก็มีพี่เจี๋ยพี่เจี๋ย เสียงของฉีเย่ทำให้แม่นกตกใจบินมาวนรอบพวกเขา พร้อมส่งเสียงจิบจิบ หยางเจี๋ยส่ายหน้าเห็นว่าแม่นกมองพวกเขาเป็นศัตรูแล้ว จึงรีบดึงมือของฉีเย่ออกมาจากบริเวณนั้น จะรีบไปไหนข้ายังดูไม่เต็มที่เลย ฉีเย่ทำหน้าง้ำไม่พอใจ คุณหนูทำนกตกใจแล้ว ค่อยมาดูกันวันหลัง วันนี้พวกเรารบกวนมันมามากแล้ว ไม่เอา ข้าจะดูอีก ข้าจะดู ฉีเย่ไม่พอใจ ขอบตาเริ่มแดง หยางเจี๋ยเกาหัว เขาจะทำอย่างไรกับเด็กน้อยดี เมื่อมองไปรอบๆ เห็นบึงใหญ่จึงเอ่ยออกมาอย่างเอาใจ เอาอย่างนี้ดีไหม พี่จะพาคุณหนูไปตกปลา ได้ปลาตัวโตๆและเอามาย่างกิน ปลาสดๆตัวใหญ่ย่างแล้วโรยเกลือกินอร่อยมากจริงๆ ดีๆ ข้าไม่เคยตกปลา งั้นเราไปตกปลากัน กล่าวจบ เด็กน้อยก็จับมือหยางเจี๋ยแน่น มองเขาอย่างคาดหวัง หยางเจี๋ยพยักหน้าก่อนจะพูดว่า เดี๋ยวเราไปที่เรือนของพี่ก่อน ที่นั่นมีเบ็ดตกปลา ต้องหาเหยื่อ แต่ถ้าจะให้ดีต้องเป็นพวกเนื้อมาล่อปลาถึงจะกินเบ็ด เช่นนั้นห้องใต้ดินตรงโรงน้ำแข็งมีที่เก็บหมู เป็นเนื้อหมูได้หรือไม่ คุณหนูรู้ที่ซ่อนหรือ รู้ แม่นมพาข้าไปบ่อยๆ แม่นมชอบสอนข้าทำอาหาร ดี นั้นเราไปกัน ข้าไปขอแม่นมก่อน ไม่ได้ ถ้าแม่นมของคุณหนูรู้ เขาต้องไม่ให้เราแน่ คุณหนูก็จะถูกห้ามตกปลา ถ้างั้นเราไปเอาโดยไม่บอกแม่นมได้หรือ ไม่เรียกขโมยหรือ การขโมยไม่ดีนะ ได้สิ เอามานิดหน่อยไม่เป็นไร แค่ขอแบ่ง ไม่ได้เรียกว่าขโมย อีกอย่างคุณหนูเป็นคุณหนูของบ้านนี้ แค่ไปเอาของในบ้านตนเอง เขาไม่เรียกขโมยหรอก จริงหรือ จริงสิ ได้งั้นเราไปเอากัน แม้จะไม่ค่อยแน่ใจ แต่ด้วยความอยากเล่น ฉีเย่จึงนำทางหยางเจี๋ยไปเอาเนื้อหมูในเรือนใต้ดินจนได้ เรือนใต้ดินแห่งนี้อยู่ไม่ห่างโรงครัว บทที่ 4 บุตรหญิงคณิกา หยางเจี๋ยมองด้วยความสนใจในภูมิปัญญาชาวบ้าน เมื่อเด็กน้อยชี้ให้เขาเปิดประตูลงใต้ดิน ทางเดินลงมีลักษณะแคบที่สามารถลงมาได้ทีละคน บันไดวนค่อนข้างลื่น หยางเจี๋ยจึงจับมือของฉีเย่เอาไว้ เด็กหญิงนำทางหยางเจี๋ยอย่างคล่องแคล่ว ปากก็อวดว่าตนลงมาที่นี่บ่อยเพียงใด เมื่อลงมาด้านล่างหยางเจี๋ยพบว่าอากาศที่นี่ค่อนข้างเย็น ไม่น่าจะเกิน10 องศา ตอนนี้อยู่ในฤดูใบไม้ร่วง อากาศไม่หนาวไม่ร้อน แต่ด้านล่างกลับเย็นเป็นอย่างยิ่ง อาหารสดจำพวกเนื้อสัตว์ถูกแช่ไว้ด้านล่างกับน้ำแข็งที่ขนมาจากภูเขาจำนวนมาก ไม่แปลกใจว่าเหตุใดที่นี่จึงเย็นแบบนี้ ฉีเย่พาเขาไปเอาเนื้อหมู พวกเขาเอามาไม่มากที่คนอื่นจะไม่สังเกตว่ามีบางอย่างหายไป และรีบขึ้นมากลับไปเอาเบ็ดที่เรือนหลังเล็กของหยางเจี๋ยที่อยู่ท้ายจวน จนกระทั่งพากันมานั่งตกปลาที่ริมบึง ไม่นานหยางเจี๋ยก็ตกปลาได้หลายตัว ปลาสดๆเห็นแล้วน่ากินเป็นอย่างยิ่ง แต่เมื่อตกปลาได้เด็กหญิงคนนั้นกลับน้ำตาไหลพราก เพราะสงสาร อีกทั้งยังสั่งให้เขาปล่อยปลาไป พี่เจี๋ยปล่อยมันไปเถิดอย่าทำบาปเลย หยางเจี๋ยผู้นั่งตกปลามาอย่างลำบากถึงกับถอนหายใจ แต่เด็กหญิงผู้นี้ทำให้เขาแพ้จนได้ ในที่สุดเขาก็ยอมปล่อยปลาไป เขาแอบเก็บเนื้อหมูไว้ลับหลังนาง ตั้งใจจะมาตกไปย่างกินเอง ไม่ให้นางมาด้วยเป็นอันขาด เมื่อเด็กน้อยปล่อยปลาเรียบร้อย เขาจึงเห็นรอยยิ้มสดใส แก้มห้อยของนางบัดนี้ถูกแสงแดดเผาจนเป็นลูกท้อสีแดง แต่เป็นลูกท้อที่เขาใช้ดินสอทาเอาไว้ สีแก้มของเด็กน้อยจึงกระดำกระด่างแลดูน่าขบขัน นั่งลงพี่จะล้างหน้าให้ คุณหนูตอนนี้สภาพดูไม่ได้แล้ว ทั้งหมดเป็นความผิดพี่ พี่เจี๋ยผิดด้วยเรื่องอันใด เด็กน้อยเอียงคอถามด้วยดวงตาใสซื่อ ผิดที่ทำให้คุณหนูน่ารักกลายเป็นหมูอ้วนคลุกโคลน เขาตอบเบาๆพร้อมหัวเราะ ก่อนจะใช้ผ้าชุบน้ำแล้วเช็ดใบหน้าให้ซาลาเปาน้อยจนสะอาด เสื้อผ้าของเด็กน้อยเลอะโคลน ก็ถอนใจแล้วพูดว่า วันนี้คุณหนูสกปรกมามากแล้ว รีบกลับบ้านไปอาบน้ำก่อนจะถูกแม่นมตำหนิเถอะ ข้ายังเล่นไม่พอเลย วันหลังค่อยมาเล่นกันใหม่ จริงนะพี่เจี๋ย จริง สนทนากันยังไม่ทันขาดคำเสียงอันคุ้นเคยพลันดังขึ้น คุณหนูเจ้าคะอยู่ที่นี่หรือเปล่า หยางเจี๋ย หยางเจี๋ย คุณหนู แม่นมผู้ไปตามหาคุณหนูที่เรือนเด็กน้อยกลับไม่เจอ จึงออกตามหานางจนทั่วจวนกระทั่งเลยมาถึงที่นี่ เมื่อเช้านางเพียงเผลอไปสั่งการสาวใช้ เรื่องเตรียมเรือนให้ฮูหยินรองที่กำลังกลับมาจากบำเพ็ญที่วัด กลับมาก็ไม่พบคุณหนูสี่แล้ว คิดได้อย่างเดียวว่าคงแอบมาเล่นกับหยางเจี๋ยอีก ตามหาอยู่นานก็ไม่พบทำให้ร้อนใจเป็นอย่างยิ่ง แม่นมของคุณหนูมาตามแล้วรีบกลับไปเถิด แล้วพี่เจี๋ยล่ะจะเล่นอยู่ที่นี่คนเดียวหรือ ทำไมล่ะ ข้าไม่ชอบให้ท่านเล่นคนเดียวโดยไม่มีข้า ใบหน้าของเด็กหญิงจริงจังเพียงนั้นหยางเจี๋ยจึงเอ่ยว่า พี่ก็จะกลับแล้วต้องไปให้อาหารม้า คุณหนูก็กลับเถิด พี่สัญญาว่าจะไม่เล่นคนเดียวโดยไม่มีคุณหนู จริงนะพี่เจี๋ย จริง เด็กหญิงได้ยินดังนั้นก็วางใจ วิ่งถลาไปตามเสียงของแม่นมที่ร้องเรียกอยู่ไกลๆ หยางเจี๋ยได้ยินเสียงแม่นมร้องด้วยความตกใจเมื่อเห็นสภาพเลอะโคลนของเด็กน้อย หยางเจี๋ยยิ้ม แม้แม่นมผู้นี้จะชอบบ่นไปบ้างก็รักฉีเย่เป็นอย่างมาก ไม่เคยทำให้เด็กคนนั้นเจ็บช้ำน้ำใจเลย มีแต่ถนอมไว้กลางฝ่ามือ ไม่ว่าเด็กน้อยจะดื้อจะซนเพียงใด ก็คอยให้ท้ายตลอด โชคดีของฉีเย่ที่ได้แม่นมคนนี้คอยดูแล ไม่อย่างนั้นเขาคิดว่าฉีเย่อาจจะโตขึ้นมาเป็นเด็กเก็บกดเป็นแน่ หยางเจี๋ยมองดูเบ็ดในมือ อีกทั้งมองดูเนื้อหมูที่เหลืออยู่ คิดจะตกปลาตัวใหญ่เอามาย่างกินให้สะใจ แต่คำพูดของเด็กน้อยกลับลอยขึ้นมา ข้าไม่ชอบให้ท่านเล่นคนเดียว หยางเจี๋ยยอมแพ้แล้ว เขาเขวี้ยงเศษหมูในมือลงน้ำ แล้วถือเบ็ดกลับเรือนไป ก่อนจะออกไปให้อาหารม้าตามเวลาอย่างร่าเริง2 ปีผ่านไป นางก็แค่หญิงคณิกา เหตุใดท่านพี่ถึงได้ยกลูกของสตรีไร้ค่าผู้หนึ่ง มาเทียมลูกของข้า ฮูหยินใหญ่เอ่ยกับมามาคนสนิท พร้อมวางถ้วยน้ำชาในมือลงอย่างไม่พอใจ เป็นเพราะนางจิ้งจอกนั่นใช้เล่ห์กลเป็นแน่เจ้าค่ะฮูหยินใหญ่ ต้องอดทนไปก่อนนะเจ้าคะ อีกไม่นานนายท่านคงเบื่อไปเอง หากท่านพี่ไม่เบื่อนางเล่าข้าจะทำเช่นไร เป็นถึงฮูหยินใหญ่แห่งจวนราชครูผู้สูงส่ง กลับถูกนางหญิงคณิกาผู้หนึ่งเข้ามาข้ามหน้าข้ามตาเช่นนี้ ข้าไม่อาจทนได้แล้ว อีกไม่นานนายท่านก็ต้องเดินทางไปเป็นราชทูตยังต่างแคว้น ฮูหยินเพียงรอเวลาที่เหมาะสม หาโอกาสจัดการสตรีผู้นั้นก็ไม่สายเจ้าค่ะ ได้ ข้าจะอดทนจนถึงวันนั้น จะคอยดูสองแม่ลูกคู่นั้นว่ามันจะเหิมเกริมได้สักเท่าใด ฮูหยินใหญ่จูเดิมเป็นบุตรสาวของขุนนางใหญ่ผู้หนึ่ง มีวาสนาแต่งกับบัณฑิตผู้มีอนาคตไกล แต่งกันมานานจวบจนสามีก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งราชครูใหญ่แห่งแคว้น ท่านราชครูไม่มีวี่แววว่าจะมีอนุมากวนใจ จู่ๆข่าวร้ายพลันปรากฏว่าเขาแอบไปมีบุตรนอกสมรสกับนางลมผู้หนึ่ง และรับแม่ลูกเข้ามาในจวนหลังจากบุตรสาวอายุได้1 ปี ทุกคนในจวนจึงเรียกอนุผู้นี้ว่าฮูหยินรอง ราชครูทั้งรักทั้งยกย่องอนุผู้นี้ อีกทั้งยังเลี้ยงดูบุตรสาวที่เกิดจากอนุราวกับเป็นองค์หญิงผู้หนึ่ง ส่วนฮูหยินใหญ่นั้นมีบุตรกับราชครู4 คน คนแรกเป็นบุตรชายรับราชการอยู่ในจวนทหาร เพราะกำลังขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูง จึงแทบไม่มีเวลากลับบ้าน จึงไม่เคยรับรู้ถึงความลำบากที่มารดากำลังเผชิญอยู่ บุตรสาวอีกสามคนล้วนเป็นสตรี ทั้งหมดล้วนมีอายุมากกว่าฉีเย่บุตรสาวคนที่สี่ที่เกิดจากอนุของท่านราชครู นางเด็กเย่เอ๋อผู้นี้จองหองยิ่ง ไม่รู้จักประมาณตนเอง ยกตนเทียบกับพวกเราซึ่งเป็นบุตรของฮูหยินใหญ่ได้อย่างไร ข้าต้องสั่งสอนมันเสียหน่อยแล้ว ฮูหยินรองเอ่ยขึ้นอย่างจงเกลียดจงชัง เด็กคนนั้นแม้จะเป็นลูกของอนุ แต่ท่านพ่อของนางก็รักใคร่มาก แทบจะยกฉีเย่ไว้เหนือหัว กระทั่งสำนักศึกษาอันดับหนึ่งที่เป็นกิจการของจวน ที่เหล่าบรรดาลูกขุนนางต่างส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน ก็ตั้งใจจะยกให้เด็กน้อยผู้นั้นดูแลต่อไปในอนาคต หยุดเสียงดังได้แล้ว หากมีผู้ใดนำไปฟ้องท่านพ่อของเจ้า ย่อมไม่ดีต่อเจ้าเป็นแน่ จะพูดจาสิ่งใดให้ระวังและเสียงเบาให้มาก เมื่อมารดาตำหนิคุณหนูรองจึงได้แต่กัดปาก คุณหนูใหญ่เห็นเช่นนั้นจึงเอ่ยขึ้น ท่านแม่ น้องรองยังเด็ก ท่านอย่าตำหนินางนักเลย นางก็แค่ไม่เข้าใจว่าเหตุใดเราต้องยอมถึงเพียงนี้ คุณหนูใหญ่เอ่ยถาม พวกเจ้ายังไม่เข้าใจเรื่องระหว่างชายหญิง ท่านพ่อของพวกเจ้ากำลังหลงนางคณิกานั่น ตอนนี้แม่ทำสิ่งใดก็ผิดไปเสียหมด อีกทั้งพวกเจ้าทุกคนล้วนทำข้อสอบที่ท่านพ่อทดสอบคะแนนต่ำกว่านางเด็กนั่น ยิ่งทำให้สองแม่ลูกนั่นจองหองได้เพียงนี้ คนทั้งหมดที่นั่งสนทนากันในเรือนฮูหยินใหญ่ต่างเงียบเสียง ด้วยข้อสอบเพียงชุดเดียวที่แสดงความเฉลียวฉลาดของเด็กนั่น ทำให้พวกนางนั่งน้ำตาตกในกันเพียงนี้ หากปล่อยเป็นเช่นนี้ย่อมแย่แน่ ถ้านางจิ้งจอกนั่นใช้เล่ห์เหลี่ยมกับท่านพ่อของพวกเจ้า สักวันเราทั้งหมดอาจถูกขับออกจากจวนก็เป็นได้ ฮูหยินใหญ่เอ่ย ท่านแม่ ท่านพ่อจะใจร้ายใจดำกับพวกเราเพียงนั้นหรือ บุตรสาวคนโตเอ่ยถาม แต่ฮูหยินใหญ่ไม่มีคำตอบ นางเพียงแต่หวาดกลัวในใจ นางยังจำวันนั้นได้เป็นอย่างดี วันแรกที่แม่ลูกนั้นก้าวเท้าเข้ามาในจวนราชครู